มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ก็มีกิจกรรมมาอีกแล้วนะครับ หลายคนก็น่าจะได้บวกสิบห้ากันแล้ว ทั่วไปไอ้ทุกคนนะครับ ผมก็รับดึงจากท่านผู้ชมไปแล้วประมาณสามคนนะครับ อ่าเห็นไหม อันนี้คือ ชิ้นนี้คือแพงสุดนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้จะไปบวกอะไรนะครับ ชิ้นนี้ก็คือลูกตุ้มนะแพงสุด บวกสิบห้าอยู่ สองพัน กว่า เอ็ม แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นประดับแมวอ่ะน่าจะอยู่พันกว่า เอ็ม นะ ผมก็รับดึงมาแล้วสามคนนะครับ รับตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วก็กดตรงไอ้เป็นรูปดาวนี้นะครับ อันที่สอง อ่า เลื่อนลงมาอันที่สามนะครับ นี่รับอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวบวกสิบห้านะครับ อันนี้สามารถบวกของทุกอย่าง ได้หมดนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ แจกตัวบวกสิบห้าอีกใบนะครับ เย็ดเค ปีนี้แจกสองเลยนะครับ แต่นะครับ แต่ก่อน มันบวกได้แค่ของโบราณนะครับ นะ ถ้าใครทำสมุดได้สามร้อยห้าสิบก็มารับตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเปิดเป็นการ์ดบอสนะ แต่ไม่ได้การ์ดนะ ได้แค่อันเนี้ยได้แค่รูปนะครับ ผมเสียดายมาก ผมเปิดได้มูลเลยนะครับ โอ้โห ไหนอะ เนี่ยผมเปิดได้มูลเลย เสียดายมากนะครับ แต่เปิดการ์ดบอสไม่เคยได้ แต่ถ้ามาเปิดอันนี้ โอ้โห เปิด <laughs> โคตรเสียดายนะครับ ก็รับตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับนะครับ หมดเขตวันที่ยี่สิบหกนะครับ สิ้นเดือน น่าจะเป็นสิ้นเดือนหน้านะ หมดเขตวันอีก ไม่ใช่อีก ยี่สิบหก วันหมดเขต เออ น่าจะหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหน้านะครับ ใครที่สมุดไม่ถึงก็อัดเข้าไปนะครับ รีบทำให้มันได้ สามร้อยห้าสิบ มันจะ มันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ ว่าสมุดใครถึงไม่ถึงนะครับ ก็จัดการได้เลยนะครับ วันที่ สี่ พฤศจิกาเดือนหน้านะครับ จะแจกบวกสิบห้านะครับ ก็คือ บวกแค่ฝั่งของโบราณเท่านั้นนี่นะครับ จะบวก จะบวกของทั่วไปไม่ได้ เหมือนในที่เราได้ รอบนี้นะครับ จะเอามาบวกลูกตุ้มนี้ไม่ได้นะครับ นะ แล้วไปจ้างดึงไม่ได้นะครับ ไม่ได้ บวกได้แค่ของโบราณนะครับ กิจกรรม วันที่ สี่ พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ มีเวลาแค่กี่วันเองอะนิดเดียวเองนะครับ มันไม่เหมือนตัวบวกสิบห้ารอบนี้นะครับ มันจะมี มันจะกิจกรรมมันจะมีแค่นั้นนะครับ ก็คือ เพื่อนๆต้อง ใน ในระยะเวลากิจกรรมอะ ตัวละครแรก ได้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ บัญชีละ ละใบเท่านั้น ก็คือเพื่อนๆต้องผ่านด่านใน หอร้อยชั้นก็คือ ดันนี้นะครับ นี่ ต้องผ่าน ดันนี้นะครับ เก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย ดันนี้เลย เพื่อนๆก็ นับตั้งแต่ หนึ่งเลยนะครับ นะนับตั้งแต่หนึ่ง จนถึงชั้นร้อยต้องผ่านนะครับ ถึงจะได้ตั๋วบวกสิบห้า บวกของโบราณ อันนี้ไม่ต้องทำสมุดนะครับ ไม่ต้องทำสมุดนะ ขอแค่ผ่านด้านนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆในกิล มันสบายนะครับ ด้านนี้ง่ายๆนะครับ ตัวไก่ยังผ่านนะครับ หรือใครที่แบบเพิ่งสมัครใหม่อย่างเงี้ย ก็ ก็ไอ้นี้ได้นะครับ ก็ ก็ให้เพื่อนในกิลในอะไรพาลงได้นะครับ หาคนแบกแบกลงได้ ไม่จำเป็นต้องลงคนเดียวนะครับ แบกเพื่อนแบกลงได้ นะครับ กิจกรรมนี้ จำกัดหนึ่งครั้งต่อ ไอ ดี นะครับ เอาง่ายๆเลย ไอ ดี ละหนึ่งครั้ง แต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งไปลงร้อยชั้นก่อนนะครับ นะ ใจเย็นๆนะครับ อย่าเพิ่งไปลงร้อยชั้นก่อนนะครับ รอวันที่สี่พฤศจิกาเราค่อยลงร้อยชั้นนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ผมมาแจ้งข่าวนี้เก็บไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งลงนะครับ ถึงวันวันที่สี่พฤศจิกาตอนตีห้านะครับ ตอนตีห้ากว่าหรือหกโมงหรือเท่าไหร่ ต้องเป็นวันที่สี่ เริ่มตั้งแต่วันที่สี่พฤศจิกาตีห้านะครับ ค่อยมาลงดันนี้เราก็จะได้กิจกรรมตั๋วบวกสิบห้า นะครับ ถ้าเราผ่านนะ แต่ถ้าสำหรับใครมาผ่านผมก็รับลงนะครับ ทักไปได้ในเพจนะครับ ไม่ต้องทำสมุดทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ สบายสบายชิวๆ มามาเพื่อแจ้งให้ทราบนะครับ วันนี้ผมก็อัดคลิปวันที่สามสิบน่าจะลงเลยนะ อัดแล้วก็ลงเลย จะได้แบบ แปลว่า แปลว่ารอบนี้เราได้บวกสิบห้าสองใบเลยนะครับ นะ รอบนี้เราได้บวกสิบห้าสองใบเลย โชคดีมาก สุดจัดนะครับ ใบแรกเราก็ทำสมุด นะครับ เราก็จะได้ อันนี้ด้วย อันนี้คือสมุดสามร้อย ทำสมุดได้สามร้อยก็จะได้หิน บวกไอ้กาชานะครับ เอาไปซ่อมกาชาที่แตก เอาไปซ่อมไอ้นี้ได้นะ ซ่อมปีกฉีแฉกได้นะครับ ปีกฉีแฉกหรือปีกธนา ถ้าใครทำแตกก็เอานี้ไปซ่อมได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เฮ้ย หินแจกหินอันนี้ด้วยนะครับ ห้าอัน เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ไอ้นี่นะ เอาไว้การันตีออฟแมว เอาไว้การันตีออฟแมวไอ้ ออฟสี่นะครับ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ติดออฟสี่เลยนะ แต่มันจะสุ่ม ว่าจะได้ออฟอะไร ได้ตรงไหนก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ปึ๊บ สำหรับใครที่ดึงบวกสิบห้ามาแล้ว แล้วก็หายังหาออฟสี่ไม่ได้ ออฟสี่ก็คือออฟพวกนี้นะครับ มันต้องมีสี่แถวแบบนี้ มันถึงจะสามารถจ้างดึงได้นะครับ คนดึงจะได้เห็นเหมือนผม สมมุติผมดึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนวางปุ๊บ ผมจะได้เห็นออฟนี้นะครับ ผมรับดึง ศูนย์จุดสาม นะครับ ทุกยอดนะ ทุกยอดเลย ศูนย์จุดสาม นะครับ ตอนนี้เหลือ หมื่น เอ็ม แล้วนะครับ ถ้าหมดนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะ <laughs> หมดแล้ว ก็เข้ามาตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เห็นไหม มันกดได้นะครับ แล้วก็อันที่สอง เลื่อนลงมาล่างเลยนะครับ นี่ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ คูปองเสริมเวท เครื่องประดับ อ่า มันจะใช้สามอันนะครับ เพื่อนๆต้องมีสามอันนะ เพื่อนๆก็เมื่อเราซื้อไป เมื่อเราซื้อไปแล้วนะครับ ผมมี ผมมีอันอื่นไหมอะ ไม่มีเลยว่ะ แต่ผมมีอันนี้ ผมจะสาธิตให้ดูแล้วกัน ผมจะเอาเป็นประดับตัวไหนเนี่ย ประดับ อันนี้นะประดับ อันนี้คือถ้าเพื่อนๆกดมาแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ จากนั้น ให้เราเข้ามาตรงประดับเรานะครับ อ่า ประดับ สมมุติประดับนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ คุณสมบัติไม่มีเลย เราก็กดเข้าไป แล้วก็บวก เห็นไหม มันก็จะขึ้นมา แล้วก็จะเลือกเอา เลือกเสร็จแล้วก็กดเลย มันก็จะขึ้นเลยนะครับ อ่า ผมจะกดให้หนึ่งครั้ง ลอง ลองให้เพื่อนๆได้ดู กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็มาแจ้งข่าวให้เพื่อนได้ รับทราบกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ